สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีช้อปปิ้งของพวกเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พวกเราจะช้อปปิ้งแบบช่วยเหลือตัวเอง ช็อปเอง คิดเงินเอง จ่ายเงินเอง นี่คือเลมอนนะคะ มะนาวสีเหลือง กล้วยก็มีค่ะ แต่ว่ากล้วยที่นี่เขาจะขายเป็นแบบกิโลนะคะ ขายชั่งกิโลขายค่ะ ไม่เหมือนกับเมืองไทยขายเป็นหวี นี่คือเครื่องชั่งนะคะ ต่อไปก็ซื้อผักกันค่ะ อันนี้คือถั่วนะคะ ต่อไปก็คือบรอกโคลีนะคะ ต่อไปเอาอะไรดีนะ ดอกผักกาดก็คือ cauliflower ค่ะ นี่ก็คือ leek ค่ะ leek ก็คือกระเทียมใหญ่ค่ะ ส่วนนี้คือ Brussels sprout ก็เหมือนกับกะหล่ำแต่เป็นลูกเล็กๆค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ทั้งหมดเลย มันฝรั่งค่ะ ต่อไปก็คือ parsnip เหมือนกับแครอทแต่ว่าเป็นหัวสีขาวๆค่ะ ต่อไปก็คือ ผักขม แล้วก็ kale ค่ะ ผักขมก็คือ parsnip ต่อไปแครอทค่ะ ตามมาเลยค่ะ ต่อไปเอาอะไรดีนะ มะเขือเทศค่ะ ต้นหอมค่ะ Spring onion Sweet pepper พริกหวาน เห็ดหอม mushroom Pear สาลี่ Orange ส้มค่ะ Grape องุ่นค่ะ ชีส ตอนนี้คือคุณผู้ชายมือไม่ว่างค่ะ ไม่มีมือสแกน Actimel หรือนมเปรี้ยวค่ะ ต่อด้วยโยเกิร์ต ตามมาค่ะ ตามมาเลย ฝั่งนี้จะเป็นนมค่ะ อันนี้ก็คือเบคอนค่ะ เราต้องสแกนสินค้าด้วยตัวเองค่ะ พอสแกนเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ไปคิดเงินด้วยตัวเอง ตอนนี้กำลังเลือกปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ เราต้องสแกนบาร์โค้ดด้วยตัวเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกอาหารสดค่ะ นี่คือเนื้อไก่ ปีกไก่ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกน้ำมันค่ะ พวกเราจะใช้น้ำมัน olive oil ค่ะ คือน้ำมันมะกอกค่ะ อันนี้เขาเรียก French stick พวกเราจะช็อปเวลา6 โมงเช้า คนยังไม่เยอะกันค่ะ ไม่ต้องไปเบียดกับใครมากมาย ช่วงตอนเช้าๆอย่างนี้ส่วนมากก็จะมีแต่พวกพนักงานที่เขากำลังจัดของ ไข่ไก่ค่ะ เครื่องมีปัญหาต้องสแกนอีกหนึ่งครั้ง สแกนเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารที่มาจากเอเชียค่ะ ซื้อครีมมาทำไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ นี่ก็คือคลิปวิดีโอส่วนหนึ่งที่เราช้อปปิ้งกันนะคะ ก็จบไปแค่นี้นะคะ ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว อยู่ข้างในเปิดเสียงไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีเสียงเพลง How much we pay today?
£116.
£116.